นี้ Corolla Cross เข้าใหม่นะครับผมคันนี้เลยตัวพรีเมียมบอกเลยว่าสีเนี่ยดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากนะครับแล้วก็คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะแล้วก็ราคาสวยมากบอกเลยอยากรู้เลขไมล์อยากรู้ราคาติดตามคลิปนี้จนจบได้เลย สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมมากลับมากันอีกคลิปหนึ่งแล้วกับผมโจเอลครับถ้าเจอกันกับผมโจเอลก็ต้องเจอกับรถมือสองคัดเกรด A ที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนคุณลูกค้าบอกเลยว่าช่องนี้รีวิวรถหลากหลายหน่อยนะครับผมแต่เน้นรถมือสองที่คัดเกรด A มีคุณภาพแน่นอนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์ สาขาเสรีไทย 95 กรุงเทพมีนบุรีคุณลูกค้าบอกเลยว่าติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะผมรถในสต็อกมีมากถึงรถหน้าสาขาเนี่ยมีให้เลือกมากถึง 50 คันเลยรถเล็กรถกลางใหญ่ HRV กระบะนะผมเดี๋ยวจะมี Fortuner รถตู้เข้ามาเติมด้วยนะคุณลูกค้าบอกเลยว่าถ้าสนใจจริงๆติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างครับผมทักบ้านเขียวได้เลย ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนคุณลูกค้าบอกเลยว่าเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้ไม่มีปัญหานะมากับผมเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะผมติดต่อมาได้เลยนะ อ่ะวันนี้มาที่ตัวนี้ดีกว่า Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium สีเทาเป็นสีเทาที่เป็นประมาณออกน้ำตาลเหมือนสีเทาน้ำตาลไหมนะผมบอกเลยว่าสวยมากมีความเป็นผู้ใหญ่มากแล้วก็รถเนี่ยดีโคตรๆคือซื้อรถกับเพชรยนต์สบายใจหายห่วงได้แน่นอนว่ารถของเราไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีกลับสีไม่มีกรอใหม่แน่นอนนะครับอ่ะบอกค่าตัวคันนี้เลยดีกว่าคันนี้1อยู่ที่ 719,000 เลขไมล์ 50,000 719,000 เลขไมล์ 50,000 โคตรคุ้มโคตรสวยออกป้ายแดงตอนนี้น่าจะเกือบล้านหนึ่งคุณลูกค้าบอกเลย 719,000 ได้โฉมนี้ล้อสวยแบบนี้ไม่ใช่ล้อแบบตัวล่างนะคุณลูกค้า 719,000 เลขไมล์ 50,000 โคตรสวยเลยนะครับอ่ะเริ่มกันที่กระจังหน้ากันดีกว่าสภาพเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนี่คือกระจังหน้าสีดำด้านนะคุณลูกค้าจะบอกเลยสภาพสวยกริบหารอยได้ยากนะคุณลูกค้าหินกระเทาะนี่ยังหาได้ยากเลย มาพร้อมกับตัวโลโก้นะผมที่เป็นแบบไฮบริดโตโยต้าไฮบริดให้เรียบร้อยแล้วนะผมไฟคู่หน้าทั้งสองข้างนะผมก็เดินด้วยไฟ Daytime Running Light สวยๆเงาๆแบบนี้ไฟคู่หน้าตกแต่งมาเป็นตัดเส้นด้วยขอพายตัดแผงด้วยตัวสีฟ้าน้ำเงินไฮบริดนั่นเองคุณลูกค้าบอกเลยสวยมากนะเหมาะสมกับความเป็นรถไฮบริด ไฟคู่หน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยฝากระโปรงรถนะผมเหลี่ยมสันของฝากระโปรงรถคมกริบแน่นอนคุณลูกค้าการันตีได้เลยสภาพสวยกริบถ่ายให้เห็นชัดไปเลยว่าเหมือนคุณลูกค้ามาดูรถกับผมคันจริงๆเลยนะผมคันนี้นั่นเองมา ประมาณนี้คุณลูกค้าให้ดูภาพรวมบอกเลย Corolla Cross เหมาะกับที่จะเป็นรถครอบครัวเพราะว่าโคตรประหยัดน้ำมันโคตรดีเลยคุณลูกค้าบอกเลยใช้งานโคตรดีโคตรประหยัดน้ำมันล้ออลอยนะผมล้ออลอยบอกเลยว่าคันนี้พิเศษหน่อยเห็นยางไหมเอ่ยคันนี้ได้ยางรัดมาด้วยยางมิชลินนะครับผมขอบ18ล้ออลอยขอบ18สีดำปัดหน้าเงานะผมเบรกเป็นดิสเบรกด้วยนะครับแถมยัดไม่ด้วย รัดมาด้วยยางระดับพรีเมียมก็คือยางมิชลินนั่นเองบอกเลยว่าสวยมากใช้งานโคตรดีนะครับผมอ่ะให้เห็นได้เลยนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับมีติดในตัวให้เรียบร้อยเป็น LED นะไฟเลี้ยวคันนี้เป็น LED ติดให้เลยไม่ใช่ฮาโลเจนนะครับเดินหาด้านข้างครับด้วยตัวโครเมียมนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเห็นได้เลยว่าเขาจะออกแนวหม่นๆหน่อยคุณลูกค้าหม่นๆหน่อยแต่ว่าเหลี่ยมสันตัวรถให้เห็นเลยว่าคมกริบไม่มีลักยิ้มแน่นอน อ่ะคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยคุณลูกค้าไม่ต้องไปติดเองนะครับผมอ่ะ ให้ดูเลยว่ารถสภาพสวยเรียบร้อยดีจริงๆนี่สภาพโครงสร้างของรถนะครับผมสวยๆเดิมๆมาเลยนะครับจุด arc จุด mark ตัวซีลยางทุกอย่างเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยการันตีว่ามีชนข้างนะครับผมเปลี่ยนแผงประตูมาแน่นอนนะ ให้ดูกันยันตัวน็อตเลยนะผมว่าของเดิมไม่มีเปลี่ยนมานะผมแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนคันนี้สวยมากเลยนะครับตัว Scaper นะครับผมก็ ติดแบชของ Corolla Cross มาเรียบร้อยอ่ะ พาดูตัวน็อตเลยนะผมของเดิมจากโรงงาน Toyota ไม่เคยแกะถอดออกมาแน่นอนตัว plate ก็เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะผมเป็นรถปลายปีเนาะคันนี้เป็นปี 20.21 นะครับเห็นได้ชัดๆเลยเป็น December นะครับผมเดือนธันวานั่นเองเอาง่ายคุณลูกค้า ตัวเลขอ่ะมันนับเป็นปี 20 แต่คุณลูกค้าได้รถใหม่กว่า 1 ปีเพราะคันนี้มันขับในปี 21 นั่นเองบอกเลยรถคันนี้ปี 21 ใช้งานโคตรดีรู้สึกคันนี้ไม่ผิดพลาดน่าจะออกมอเตอร์โชว์นะมอเตอร์โชว์ อ่ะ มาที่ประตูหลังนะครับผม สวยเดิมนับทั้งคันแน่นอนถ่ายเห็นชัดไปเลยนะ นี่แบบนี้เลยครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า เห็นไหมจุด arc จุด mark ทุกอย่างเดิมๆนะครับอย่างที่เคยยางขอบ 18 รัดมาด้วยยางมิชลินนะครับสวยๆเดิมๆเลยโคตรดีโคตรสวยนะ มาที่ไฟท้ายดีกว่าเอกลักษณ์ของ Corolla Cross ครับผมนี่ไฟท้ายโคตรชัดโคตรใสกิ้งสภาพคุณลูกค้าดูผ่านคลิปก็รู้แล้วรถแม่งโคตรเงารถแม่งโคตรใสเลยป้ายทะเบียน 9962 รถโคตรสวยป้ายทะเบียนนี้ได้ไปติดรถไปเลยนะครับผมนี่แบบนี้โคตรสวยโคตรดีเลยเท่านั้นไม่พอคุณลูกค้าให้เห็นเลย เป็นระบบเปิดไฟฟ้าให้ด้วยเพราะมันตัวพรีเมียมนั่นเอง 719,000 เลขไมล์ 50,000 คุณลูกค้าคันนี้โคตรคุ้มใครที่แบบสายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยใช้รถง่ายๆนะผมรถราคาแบบซื้อแล้วจบอ่ะคุณลูกค้าผ่อนฟรีดาวอยู่ 13,000 คันนี้ฟรีดาวอยู่ผ่อนอยู่ 13,000 โคตรคุ้มคุณลูกค้านี่ ตัวโช้คไฟฟ้าทุกอย่างนะผมใช้งานได้ปกติเลยนะผมรถอ่ะให้ดูจุดเชื่อมทุกอย่างของรถนะผมว่านี่จุด arc จุด mark จุดเชื่อมของรถไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะผมไม่เคยโดนชนท้ายนะไม่เคยถูกเปลี่ยนมาแน่นอนคุณลูกค้าใครที่สนใจนะไม่สบายใจเอาช่างมาดูกับผมได้นะผมไม่ติดนะคุณลูกค้าแต่บอกเลยถ่ายแค่อย่างนี้คุณลูกค้าไม่ต้องจ้างช่างให้เสียตังค์เสียอะไรนะผมสามารถมาดูด้วยตัวจริงได้เลยแต่บอกเลยว่ารถผมสวยจริงเห็นชัดๆแบบนี้นี่เห็นไหมรถไม่มีตัดต่อแน่นอนคุณลูกค้าสวยๆเดิมๆเลยตัวผ้าใบนะผมนี่ดึงเข้าหาตัวนะครับพับขึ้นปุ๊บเก็บได้ง่ายๆหาดรองท้ายของตัวครอสเดิมๆมีมาให้สภาพโคตรใหม่การันตีได้เลยว่าโคตรใหม่เบาะพับได้2ตำแหน่งเลยนะครับผมอ่ะเวลาคุณลูกค้า จะไม่ใช้แล้วอยากปิดขออภัยขอรีวิวนี้ก่อนว่าคืออยากเห็นความใหม่จริงนี่เห็นไหมทำไมต้องให้ดูตรงนี้เพราะอะไรปกติแล้วรถเนี่ยพวก SUV ที่มันเป็น ที่มันเก็บของด้านหลังได้เยอะๆครับผมโดยปกติแล้วตรงนี้มันจะต้องถลอกครับผมเพราะว่ามันใช้งานเยอะเนาะแต่คันนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะใบ 50,000 แล้วรถใช้งานดีนี่คือนิยามของคำว่ารถคัดเกรดเอนั่นเองนะครับโคตรสวยโคตรใหม่เลยอะ ถ่ายเจาะๆให้ดูเลยว่านี่สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะผม อ่ะจุด mark เดิมทุกอย่างจุด arc เดิมๆทุกอย่างเลยนะครับอยากปิดกดปุ่มเดียวพอแล้วนะครับเรียบร้อยประมาณนี้เลย ผมพาดูผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะครับ อ่ะผู้โดยสารตอนหลังนั่งกว้างขวางนั่งสบายปลอดโปร่งแน่นอนคุณลูกค้า มีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะผม2ตำแหน่งเลยแล้วก็มีที่พักแขนที่ไม่ใช่เลี่ยไปกับพื้นนะแล้วก็ที่วางแก้วมีให้เลยครับผมอยากอ่ะขออภัยอยากพับเบาะนะครับปลดสลักตรงนี้ปุ๊บดึงเข้าหาตัว พับได้2ตำแหน่งครับผมสวยมากบอกเลยใช้งานง่ายนี่เห็นถึงความสะอาดไหมอย่างกับป้ายแดงคุณลูกค้าโคตรใหม่โคตรสะอาดคันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะครับปี21ใช้งานโคตรน้อย กลิ่นรถยังดีแบบกลิ่นรถดีมาก สนใจ Corolla Cross คันนี้มาดูด้วยตัวเองผมว่าคุณลูกค้ามีจบทุกคนแน่นอน การันตีได้เลยว่ามาหาผมจบทุกคันจบทุกคนเพราะรถของผมสวยจริงคุณลูกค้า อ่ะ คันนี้ได้อะไรบ้างเอ่ยเบาะปรับไฟฟ้านะผม เบาะปรับไฟฟ้านี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังครับผมขึ้นลงครับได้หมดเลย พวงมาลัย multifunction นะครับใช้งานง่ายเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายวางเสียงเพลงทุกอย่างได้หมดเลยนะครับแล้วก็นี่หน้าจอโคตรใหญ่มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแอร์เป็นดิจิตอลนะคันนี้ อ่ะอาจจะเห็นงงว่าเบรกมืออยู่ไหน Corolla Cross ครับผมเบรกมือที่เท้านั่นเองเห็นไหมเหยียบเหยียบเหยียบลงแล้วก็เหยียบอีกทีก็คือเป็นการคลายเบรกออกนั่นเองนะครับเบาะเป็นเหมือนกึ่ง bucket seat ด้วยนะครับคล้ายๆตัว Altis นั่นเองใช้งานดีแล้วก็เวลาขับเร็วๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันใช้งานค่อนข้างง่ายพาไปดูฝากระโปรงหน้ากันดีกว่า อ่ะกลับมาที่หัวใจของตัวรถนะผมและคันนี้นะเป็นเครื่องไฮบริดด้วยคุณลูกค้าเครื่องไฮบริดครับผม 1.8 Hybrid Premium ใช้งานโคตรดีกินน้ำมันนี่ผมว่าขับได้ดีมี 20 โลลิตรถึงง่ายๆเลยนะผมระบบชาร์จมันทันสมัยมากนะแล้วก็เครื่องเดิมๆเลยคันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงแบตอายุงานใช้งาน 10 ปีแบตเตอรี่ของ Toyota 10 ปีเลยคุณลูกค้าซื้อรถของเราไปมีแบตจาก Toyota เดิมๆอยู่แล้ว 10 ปี warranty ยังอยู่ครบแน่นอนนะครับผมสภาพสวยเดิมนี้เลย นี่ให้เห็นเลยว่านะครับตัวฝากระโปรงไม่มีการถอดน็อตไม้แน่นอนโอ้โหคันนี้ผมการันตีเลยว่าสวยจริงนะคุณลูกค้าถ้าหาอยู่นะพลาดไม่ได้แน่นอนครับผม อ่ะประมาณนี้ครับแผงกรองความร้อนยังใหม่ๆสดๆอยู่เลย อ่ะ ผมสรุปให้เลยคันนี้ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium ตัว Premium ตัวนี้บอกเลย 719,000 เลขไมล์ 50,000 อยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 กรุงเทพมีนบุรีคุณลูกค้าสนใจ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะผมหรือทักแชทบ้านเขียวมาได้เลยคุณลูกค้าอยากให้มาดูตัวจริง เชื่อว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจคันนี้อยู่มาดูตัวจริง ยังไงก็ตกลงเอากับผมแน่นอนครับผม 719,000 ซื้อสดโคตรคุ้มจัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโจแอลขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรถ segment ไหน เล็กกลางใหญ่ 4 ประตู 5 ประตู SUV Fortuner ยัน Camry เลย สามารถติดต่อผมมาได้นะผมที่เบอร์ด้านล่าง หรือทักบ้านเขียวมาเอารูปข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ